นี่คือพลังลมปราณ ต้องทำยังไงครับหมอ อ่า อยากรู้ อยากลองไหม มีเวลาสักสองสามชั่วโมงใช่ไหม ตามหมอมา
<laughs>
หมอไม่บอกว่าทำอะไรหมอพาเข้าไป
อะไรแล้วมันจะมา
พาไปเตียง มันจะมีเตียงคนไข้
แยบแยบหัวทำไมก็ไม่รู้
เตียงคนไข้เป็นเตียงไม้
ทำก็ทำไปสิครับแล้วจะมา
รวมกัน นอนรวม
เดินมาร้องใส่หูแก้วหูจะแตกอยู่แล้วเนี่ย
มีคน คนพับภาพมีคนสามคน
มีไป ไปแล้วนะ เสร็จยัง มีจะต้องเอาไปซักแล้วนะ เสร็จยังมีจะเอาไปซักแล้ว เสร็จยัง อย่าเร่งอย่าเร่งอย่าเร่งวัยรุ่นเลือดร้อน เออทำไปเถอะครับทำไปเดี๋ยวมีรอซักนะ เสร็จแล้วบอกนะ มีจะได้เอาไปซักสักทีเนี่ย
เอบีสี่บีสี่
เฮ้ย อะไร
ก็ให้
อย่ามานี่แก้วหูดิแก้วหูจะแตก โอ้ย
ไม่เดี๋ยวโดนแมนฟรี
คิดว่า
แมนฟรีเป็นคน ไอ้เหี้ยแม่งไม่ต่อไอ้สัตว์เอ้ย แม่งอาทิตย์เอี่ยมสวัสดิ์แม่งเวฟตัวเองว่ะ
โอ้ย เสียงมันดังเสียงมันดัง
แม่งขานันดอนทำอะไรวะ
เสียงมันดัง
ตกปลานี่เอง
<laughs>
ตกปลา รถต้นพริก
เสียงดังอ่ะ
วิ่งผ่านต้นพริกมา เฮ้ยได้กี่ตัวแล้วเนี่ย